กดแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ต่ออีสานพลัดถิ่นครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยววัดครับเนี่ย มา พี่น้องมาไหว้พระครับผมพาลูกพาเมียพาหลานมานะครับ วัดอันยังก็เอิ้นวัดยังก็
สุวรรณหงษ์
วัดสุพรรณหงษ์นะครับเนาะอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับเนาะ วัดเพิ่นก็งามเลยพี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อดอกนะเขาพามานะครับเนาะบรรยากาศก็ ร่มรื่นอยู่ครับ เนี่ยเดี๋ยวมึง สภาพวัด
งามไปติ
ให้เขาไปก่อนเลย นี่ครับผมวัดงามงามพี่น้องเลย นี่ครับสองฝั่งที่เป็นน้ำเป็นหนองนะครับเนาะเป็นคล้ายๆกับ ทางขึ้นเรือไหมพี่น้อง นี่ครับ วัดสุพรรณหงษ์นะครับเนาะ อำเภอเมืองกำแพงเอ้ยอำเภอเมือง ศรีสะเกษครับพี่น้อง <laughs> งามงามนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศทางในนะครับ วัดสุพรรณหงษ์นะครับ เป็นคล้ายๆเรือใหญ่นะพี่น้องเรือสุพรรณหงษ์ เข้าไปในโบสถ์แล้วครับตอนนี้
อันนั้นเดี๋ยว
โอ้ยเจ๊น่าได้ซื้อตัวเนี่ย
หนูเกิดวันหยัง น้องบี้กับน้องบี้เกิด
นี่
เกิดวันจันทร์
หยอดเหรียญทำบุญประจำวันเกิดครับ
กระติบเขากระติบเขากระติบเขา
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ติบเขามีเขาเหนียวด้วยนี่ นี่
วันจันทร์
มาเบิ่งดู
เต้น
น้องบี้มาจากเนี่ย
เต้นมาดูเณรน้อยลูกเนี่ย
วันจันทร์อยู่ใส หนูหนูสองคนวันจันทร์
โอ้งามครับพี่น้องบรรยากาศครับผม อันนี้ของไง
ห้าบาทสิบบาทนะลูก หนึ่งสองสามห้าหกบาท
เป็นหม่อง ไหว้พระกุพระประธานครับผม
ออกมัดออกเนี่ยมัดหามันเป็นที่เลย เอิ้นไข่ต้องมาเข้าตีตุ้มตุ้มจ้ะ เอาตีได้ได้หรอ
อันนี้คืออย่างนี้คือมีเหรียญสลึงไหลเนี่ย
หยอดเหรียญเหมือนกัน
ลมลื่นทั้งพี่น้องเลย นี่ครับผม สองฝั่งเป็นเป็นบ่อปลาเนาะครับเพิ่นเฮ็ด แบบเป็นเรือแบบลอยอยู่กลางหนองสินะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะครับเนาะ ง่ายๆต่อไว้ นี่ครับ เดี๋ยว ทำบุญธูปเทียนเนาะครับเนาะแล้วก็มาไหว้ นี่ครับผม ตามกำลังศรัทธาเนาะครับ
นี่คือกันบอกว่า นี่ดอกไม้สดโอ้ดอกไม้แห้ง
เอาดอกไม้ไปวัดขึ้นมา
อืม นั่งลงก็พอนี่นั่งลงเดี๋ยวพอภาพไปให้อาหารปลา แล้วจับใช้มือมาถวาย
จ้าสาธุ